เราจะพามาดูถุงไข่แดงหรือว่า yolk sac กันนะครับ ถุงไข่แดงที่ยังดูดซึมไม่หมดนะครับ เป็นเรื่องปกติ สำหรับลูกมังกรที่เพิ่งฟักออกจากไข่ได้ไม่นาน โดยเฉพาะตัวที่ยังไม่เดินไม่ลุกไปไหนยังนิ่งๆอยู่คำแนะนำก็แยกเลี้ยงไว้ต่างหาก เพื่อกันตัวอื่นหรือพี่น้องไปกระทบกระเทือนถุง วางตรงทิชชู่สะอาดหรือทิชชู่เปียกก็ได้ครับผมสำหรับเด็ก คอยระมัดระวังอย่าให้ถุงไข่แดงโดนอะไรก็ได้ที่แหลมคมและตอนนี้มันติดเพอร์ไลมาขาวๆเนี่ยอันนี้ไอ้ขาวๆคือเพอร์ไลก็ต้องหลีกเลี่ยงการจับอะไรที่มันต้องกระทบกับถุงไข่แดงโดยปกติและถุงไข่แดงจะค่อยๆดูดซึม ไปเข้าไปในร่างกายของกิ้งก่าภายใน 1-3 วันหากไม่มีการอาการบาดเจ็บอักเสบน้องก็จะฟื้นตัวและเดินแข็งแรงได้ปกติระมัดระวังหลีกเลี่ยงหากถุงไข่แดงเลือดออกหรือมีอาการบวมผิดปกติ เราก็จะมาเปรียบเทียบตัวที่ถุงไข่แดงดูดซึมไปแล้วเนาะทั้งตัวเป็นตัวที่คลอดวันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มัน น่าจะดูดซึมได้ไวเดี๋ยวหยิบตัวอย่างมาให้ดูครับ อันนี้แหละถุงไข่แดง เจ้าหนูขอแกล้งหน่อยนะ เห็นว่ามันคึกแล้วเพราะว่ามันดูดซึมไปหมดแล้วมันก็ ไวกว่ามันก็กินได้เร็วกว่านี่ ท้องก็ปกติเกิดวันเดียวกันนะครับแค่ต่างชั่วโมงเอง ไม่ต่างชั่วโมงต่างนาทีสิอย่าลืมติดตามกันได้ที่คุณชายแมลงสาบกับไฮมาออร์แกนิกฟาร์มสไตล์นะครับผม